สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ ขาสตาร์ทของรถรุ่น Yamaha VR แล้วก็ TZR นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูเนื้องานก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นคันสตาร์ทของรถรุ่น Yamaha VR นะครับ เนื้องานก็จะประมาณนี้ครับ งานอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดีดดังตับๆเลยนะครับ นี่ นี่เป็นไงครับ สวยไหมครับ อันนี้เกลียวข้างในนะครับ นี่ฟังอีกรอบนะครับ สวยครับ ผมบอกเลยว่าสวยเนียนอยู่นะ ได้ไปพร้อมยางหุ้มเลยนะครับ
ขอเชิญหมายเลข
แล้วก็จะมีขาสตาร์ทของรถรุ่น
ศูนย์ สี่ ห้า ที่ช่องบริการ
Yamaha TZR นะครับ
สี่
อันนี้ก็จะได้สปริงข้างในไปด้วยนะครับ
ขอเชิญหมายเลข
แล้วก็จะน็อต
ศูนย์ สี่
ไอผิดจุดครับแล้วก็ลูกปืนนะครับ
ห้า ที่ช่องบริการ สี่ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ฟังเสียงนะครับ นี่เป็นไงครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้องานก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ผมบอกเลย นี่พร้อมยางหุ้มด้วยนะครับ ยางหุ้มคันสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นเกลียวนะครับ แป้นเกลียวข้างในนะครับ เนื้องานก็สวยอยู่นะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งร้อย มันขึ้นมานะครับ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เนี่ย สวยๆนะครับ ปกติ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ งานตัวนี้นะครับ ขายให้ราคาพิเศษนะครับ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ